เรามาอยู่กับเจ้า ISUZU MU-X นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 3.0 Ultimate ค่ะ ปี 2021 นะคะ ตัวนี้นะคะฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ส่วนภายในเบาะไฟฟ้าค่ะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีออโต้เบรกโฮนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นขับ 4 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเจ้า ISUZU MU-X นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 3.0 Ultimate ค่ะ ปี 2021 นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับ 4 เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ใครกำลังหา 7 ที่นั่งนะคะ MU-X ในราคาสบายๆนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ หรือง่ายๆเลยสแกน QR code ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสภาพภายนอกแล้วก็ภายในเป็นยังไงนะคะ คันนี้ด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมของปี 2021 ค่ะ จะเป็นตัว Ultimate นะ ด้านหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์LED โปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาให้ 4 จุดเลย มาให้ถึง 4 จุด มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะ มาดูปียางกัน คันนี้นะคะ ยางปี 2021 นะคะ จะมาในสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ กระจกด้านข้างนะกระจกมองข้างนะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ มี rack หลังคามาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน แล้วก็ติดกันสาดอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานรถสวยมากนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีโลโก้นะคะ บอกว่าเป็น 4WD นะคะ แน่นอนรุ่นนี้เป็นรุ่นขับ 4 ค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็ เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ ถึง 4 จุดเลย กุญแจสำรองนะคะ มีครบเลย มีกุญแจ 2 ดอก กุญแจจะเป็นแบบนี้ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายกัน เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้า รถสวยสภาพดีค่ะ มาดูฝาท้ายไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ใครกำลังหารถสวยสภาพดีนะคะ ดูISUZU MU-X คันนี้ไว้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ภายในนะคะ ปูพรมกระดุมแบบนี้ สะอาดตามากนะคะ รอบคันเลยนะคะ เพดานหลังคาไม่มีรอยดำไม่มีรอยขีดข่วนนะ แล้วก็ตัวนี้ มีติดกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดกล้องมองหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ด้านบนเสาอากาศแบบครีบฉลาม ส่วนภายในค่ะ ภายในกุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ อย่างนี้ ส่วนภายในเบาะไฟฟ้าค่ะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็พวงมาลัยจะเป็น Multi-Function ค่ะ คันนี้ปุ่ม Start นะคะ พวงมาลัย Multi-Function นะคะ มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 75,000 กิโล รถปี 2021 นะคะ จอ Android ขนาดใหญ่แบบนี้เลย อ่ะนี่เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบหมดเลย นะคะ book service มีมาให้พร้อม book service มีให้มาให้พร้อมรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะคะ 090-331-4361 นะคะ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูที่ระบบการขับขี่บ้างนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มี auto brake hold นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นขับ 4 นะคะ สามารถเลือก การขับขี่ได้เลย แล้วก็มี USB สาย AUX นะคะ อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มี power outlet 1 จุดนะ แอร์เป็นแอร์ Digital นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีที่วางแก้ว นะ แล้วก็มีที่ใส่ของแบบนี้นะคะ ส่วนด้านบน ก็จะมีที่บังแดดนะคะ มีกระจกมีไฟมาให้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะที่เป็นที่วางของนะคะ ไฟนะคะ ทั้งสองดวงเป็นสีส้มนะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะเบาะก็จะพับได้แบบ 40-60 เลย แบบนี้นะคะ พับขึ้นไปได้แบบนี้ นะคะ ปูพรมกระดุมนี่สวยสะอาดตานะคะ รอบคันแล้ว ก็จะมีแอร์หลังนะคะแอร์จะมีทั้งคันเลยรอบคันเลยนะคะ แถวที่ 2 แถวที่ 3 นั่งสบายแน่นอนนะคะ มีที่เสียบ ไฟนะคะ มีที่เสียบ USB นะแบบนี้อีก 2 จุด นะคะ มีที่แขวน ของต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บของตรงนี้ได้นะคะเบาะกลาง ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ วางแก้วน้ำได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องดูนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลค่ะ เป็นเครื่องดีเซล 3,000 ซีซีนะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะคะ ฝาโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะคันนี้นะคะ ISUZU MU-X นะคะ 3.0 Ultimate ปี 2021 ค่ะ คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีเลขไมล์ 75,000 กิโล รถมือเดียวเจ้าของคนเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจคันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 998,000 บาท นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 998,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือสแกน QR Code ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ เครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเอง ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดกันโดยตรงได้เลย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ